โอ้กบใหญ่ครับดำปึ๊ดครับ เหมือนเดิมครับ พันขาไว้เลยครับ นะครับ โอ้ตัวบักใหญ่เลยครับ ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีพี่เถียงนาวีดีโอคือเราครับ บรรยากาศตอน 5:30นะครับบ่ครึ่งหรอกครับ 5:50นะครับ 5 โมงเย็นครับ โอ้ตะเวนยังผากอยู่เลยครับ เหมือนเดิมครับพาพี่พาน้องมาดักกบครับ เงียบเฮากับแช่น้ำมาเลยผมไม่ได้เอากลับบ้านนะครับ เอาเสี่ยงไว้ในน้ำนะครับ นะครับ เจ็ดหลังเหมือนเดิมครับ ก็ช่วงนี้อาจจะมีคลิปแงบกบหลายนะครับ เพราะว่า ผมสร้างเบ็ดไม่ใช่ครับเดี๋ยวจะลองใส่เบ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับแบบมี ทางบ้าน FC เพิ่นอยากดูใส่เบ็ดบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเบิ่งครับ แล้วก็นาหนูครับ หน้าหนูใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ไม้นี่ครับ นะครับ ที่เราเห็นปลาทูไปนี่ครับ ป่าหนูของเราครับ ไม้ลายนะครับ หนูลายไม้นี่ครับ โอเคครับมื้อนี้เฮามาดักกบครับ เจ็ดหลังเหมือนเดิมครับเนี่ยก็เป็นพุ่งปลานิ่นครับ ไปตลาดมาบางหันนี่ครับ ซื้อกล้วยไปแลกข้าเจ้านะครับแต่จริงเพิ่นก็ให้ฟรีนะครับ มันหลายเที่ยหลายก็เกรงใจข้าเจ้าครับ ได้ซื้อกล้วยไปแลกนะครับ นี่ครับได้นะครับนี่พุ่งปลานิ่น ไปครับไปทดลองมั้งครับว่าจะเป็นยังไงครับ ครับไม้นี่ใส่หมองเก่ารอบที่แล้วครับนี่ครับ ความแตกต่างก็คือว่ารอบที่แล้วน้ำหลายครับ น้ำเต็มครับเขาเจ้าปล่อยน้ำออกครับเป็นเลยเฮ็ดให้น้ำเหลือนิดเดียวครับ วัดดวงเราดูว่ากบน่าจะมาจากในป่าหรือเปล่าครับ นะครับ ต้องใส่ใกล้ๆป่านะครับ วิธีดักกบนะครับ อาศัยว่ามองให้กบอาศัยน้ำครับ คิดว่ากบมีตรงไหนก็ ต้องเพื่อไว้น้ำครับ ถ้าเกิดดักว่างไปเป็นแปลนมัวๆมันอาจจะ โอกาสอาจจะติดยากล่ะครับ โอเคครับ ครับหลังนี้ใส่ตรงปลาถูบครับ นะครับหมายสวยๆครับ น้ำเพิ่งลดไปได้หน่อยนึงครับ ทดสอบบ้างครับเนี่ย พุงปลานิลนะครับ ใส่โฟมเข้าไปด้วยนะครับ ให้โฟมมันดิ้นกบเพื่อจะได้สงสัยแล้วเข้ามานะครับ ทดสอบดูครับ ครับหลังนี้ใส่หมองน้ำไหลครับ น้ำไหลอยู่หมองหันครับ ต้องทดสอบเบิ่งครับว่ามันจะมีบ่ครับพุงหกแบบนี้นะครับ ใส่เรียบร้อยครับ เหยื่อพุงปลานิลครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลุ้นผลมื้ออื่นเช้าครับสำหรับการมายามของเฮานะครับ เจ็ดหลังครับ ลุ้นผลนำกันครับ นี่ทำได้กันครับ เดี๋ยวมาชมผลมื้ออื่นครับ ครับ หมายเมื่อวานครับ หมายมุ้งดักกุ้งผมซีหลังเสียในน้ำนี่ครับ <laughs> มาว่าท่านใดครับ น้ำค่อนข้างที่จะขึ้นมาสูงครับปลาซิวหลายครับ นะครับก็อาทิมาแตะเช้าครับ เป็นปกติของผมประมาณนี้ครับ ประมาณ6 โมงจะต้องออกมาแล้วครับ เพราะว่า จังตีหลายๆท่านกำลังเบิ่งครับก็ ต้องไปเฮ็ดงานคือเอาครับทำงานโรงงานเหมือนเดิมนะครับ ต้องเข้าเช้าครับ อาจจะต้องมาแต่เช้าลำบากอย่างน้อยครับ ก็ฝากทุกท่านก็ รักษาสุขภาพเด้อครับ เด้อโควิดหลายครับ นี่คงต้องเสี่ยงกันต่อไปสำหรับคน ทำงานนะครับ โรงงานนะครับ โอกาสเสี่ยงก็หลายครับ ต้องหาอยู่หากินกันไปต้อง บ่เฮ็ดก็บ่มีกินนะครับ นั่น ดักกบก็บ่หมานบัดนี้โอ้ กบอาจสิเบิดน้ำกระจายกันน้ำส่วนหนึ่งครับ อันนี้ฮวก โอ้อันนี้ลูกปลาลูกคอกครับ ฝูงใหญ่นะครับ ตัวเล็กๆอยู่เลยครับ ครับ ฝูงใหญ่นะครับฝูงนี้ อาจจะเหลียวบางอย่างเนาะครับนี่ ปลาลูกคอกลูกปลาช่อนครับน่าจะคลอดในมือสองมือเนี่ยนะครับ ปลาน่าจะหลายครับมาเนี่ยคนปลาซิวบอลเต็มนะครับ นี่ฮอดกระรอกขาวครับตัวนี้ กระรอกขาวไปแล้วครับปวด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 ขึ้นก็ไปแล้วครับ เป็นแนวดักกบเฮานี่ครับ หลังหนึ่งนี่ครับ บ่โดนครับหลังนี่ อียะ กบเบิดหรือบ่ครับนี่ ไม่โดนนะครับ ไม่มีกบแล้วครับ เบื้องหลังต่อมาครับ โอ้มีความหมันบ่ หลังนี้มีแต้มไหม โอ้โหหนึ่งแต้มใหญ่ครับกบพันขาไปเลย นะครับ เปีย หนึ่งแต้มใหญ่ครับ แบบ เสือกพันขาไปเลยครับนี่ นะครับ สวยงามครับ สวยงามนะครับ เนี่ยครับมันจะมีข้อเสียแบบนี้นะครับสำหรับ แงบตัวนี้ครับ ถ้าเกิดตัวอื่นเขามาเขาบ่ได้ครับ เนี่ย ครับพันไว้เลยครับ ตัวใหญ่นะครับ เนี่ยนั่นนะครับ โอเคครับ เบื้องหลังต่อมาครับไม้นี่นะครับตะกี้น้ำย่างหลายครับผมว่าจะมาใส่เบ็ดอยู่ครับนี่ น้ำมันขุ่นแล้วก็น้ำเป็นทางน้ำครับแต่ตอนนี้นี่ ลดลงครับ กับบ่ได้ใส่แล้วครับเบ็ด เบื้องหลังนี่ครับลุ้นกันดูเป็นยังไง โอ้หนึ่งแต้มครับ หนึ่งแต้มใหญ่ครับ ตายเสยว่ะ ยังครับยังบ่ทันตายครับ นะครับ กบไซส์สวยครับ นะครับ หมดแดงจอครับโอ้ถึงว่า มันบ่ท่วมครับน้ำมันลดไวครับเฮ็ดให้เหยื่อเฮามันลอยได้ครับ เหยื่อเราอยู่บนบกแล้วนะครับ มานี่ครับ ไปลุ้นหลังต่อไปครับถือว่า เริ่มหมานครับเริ่มหมาน ลงหลังต่อมาครับโอ้ใส่ในป่าหญ้าเลยครับน้ำลดลงหลายจังหวะล่ะครับ ก็ต้องมาลุ้นว่ามันเป็นยังไงครับหมายนี้ จะมีตัวไหมนะครับ ลุ้นมากันครับ โอ้โห กบใหญ่ครับดำปื๊ดครับ เหมือนเดิมครับพันขาไว้เลยครับ นะครับ โอ้ตัวบอกไงเลยครับ นี่ครับ จอดเลยครับ ปลาตกกบไหมครับหักจ่อยไหม ทุนนะครับไม่ธรรมดานะเนี่ย เต็มแล้วครับ โอ้โห พุ่นนะครับเบื้องตัวกบพี่น้อง ดูท้องขาวจูนพูนครับ ไซส์ใหญ่มากครับเนี่ย4 ตัวโลกลัวแน่นอนครับ4 ตัวโลกลัวแน่นอนไซส์นี้ครับ โอเคครับหมานครับหมาน มาหมานหลังๆเลยครับ นะครับหลังสุดท้ายครับ หลังนี้หนาโดนครับ หลังนี้น่ามีนะครับ โอ้โห ทำดีอย่างดีครับ ไม่มีตัวเลยครับ กบไปอยู่ใส่เบอร์แล้วครับเนี่ยครับ ว่างเปล่าครับ โอ้ยเนาะ นะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งผลกันล่ะครับว่า เป็นอย่างไรสำหรับการดักกบของเฮามื้อนี้ครับ ช่วงนี้ฝนตกครับ ก็อาจจะ กระจายจักหน่อยสำหรับกบครับ เฮาก็อาจจะดักยากจักหน่อยครับพอได้อยู่ได้กิน แค่ใดไปเบิ่งกันครับ ย่างผ่านป่าตีปูปะปูปะปูปะเลยครับแถวนี้ครับ มีเขาเจ้ามาตกเบ็ดเรื่อยอยู่ครับเนี่ย ก็ได้กันไปหลายคนแล้วครับสำหรับหมายแบบนี้ครับ ปลาลูกคอกเป็นฝูงครับนะเดี๋ยวเห็นอยู่นั่นครับเป็นฟองฟอดฟอดฟอดนะแม่นเลยครับ ปลาลูกคอกเยอะมากครับ อาจจะตัวปลาใหญ่ปานไหนครับสำหรับรุ่นแม่นะครับอาจจะเท่าแขนเนี่ยแหละครับ โอเคครับน่าสนใจครับสำหรับการใส่เบ็ด นะครับไม้นี้ครับ สรุปผลครับ7หลังครับ7หลังสำหรับการดักกบของเราครับ ในช่วงฝนตกนะครับนาเนี่ยนะครับ มาเบิ่งกบกันเลยครับ นี่ครับ ตัวนี้ใหญ่ครับอีดีครับ ตัวใหญ่มากครับกบดำจึงคืนครับเป็นน้ำใสๆครับกบปกติมันตัวแบบนี้ครับ ตัวที่2ครับก็ใสสวยครับนี่ ตัวที่3แล้วก็ใหญ่ครับเนี่ยพันขาไปเลยครับแงบแบบนี้ครับทุกอันพันขาไว้หมดเลยนะครับ จะทดสอบมั้งครับเป็นเหยื่อพุ่งบนิ่นเหรอครับ มีปลาสับมีอย่างกับไส้เข้าไปเลยครับมันจะมีกินข้าวนะครับ พวกกบพวกอย่างจะมากินข้าวแบบนี้นะครับ ทดสอบมั้งครับเหยื่อปลาหมอก็ดีครับถ้าเกิดเรามีปลาหมอสดดิ้นได้ครับ ห้างจะดีครับ โอเคครับขอบคุณในการรับชมครับ กดติดตามคอมเมนต์ไว้ครับมีอย่างก็ แนะนำกันได้ครับ วันนี้นะครับให้เบื้องตัวกบครับ ครับ ลำลากันเลยครับบรรยากาศตอนสวยๆนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับ สวัสดีครับ